ดรีมกัญญาณัฐประกาศโสด เผยเลิกเสือเสฏกานต์ลูกเสกกานต์แล้ว ทำเอาชาวเน็ตจับตาไม่น้อยเลยค่ะสำหรับความสัมพันธ์ของเสือเสฏกานต์ลูกชายของเสกโลโซกับแฟนสาวดรีมกัญญาณัฐว่าความรักยังคงรักกันดีหรือเปล่า เพราะก่อนหน้านี้ยังเห็นทั้งคู่จับมือฝ่าฟันอุปสรรคประเด็นแม่ฝ่ายชายไม่ปลื้มมาด้วยกันตลอด ล่าสุดสาวดรีมเปิดโอกาสให้แฟนๆตั้งคำถามเรื่องราวต่างๆใน IG Story ซึ่งก็มีคนเข้ามาถามถึงประเด็นนี้ด้วยว่าเลิกกับเสือแล้วหรอคะ ตอนนี้โสดไหมคะ ยังคบกับเสืออยู่ไหม อัปเดตสถานะตอนนี้หน่อยค่ะ โดยด้านสาวดรีมก็ออกมาตอบแบบชัดๆไว้ว่า จะให้ตอบยังไงดีเอ่ย โสดนะคะ นอกจากนี้ยังมีคนเข้าไปถามต่ออีกว่า หัวใจเป็นยังไงบ้างคะ ซึ่งคำตอบของคำถามนี้ดรีมก็บอกว่าไม่รู้จะพูดยังไงเลยค่ะ รักษาหัวใจตัวเองให้ดี รักตัวเองให้มากๆ ก่อนจะรักใคร ทุกคนสมควรได้รับความรักที่ดี และสบายใจค่ะ สักวันจะมีคนเข้ามารักเรา เราทุกคนสมควรที่จะได้รับความรักที่ดี เฮลตี้ และดีต่อใจค่ะ